บ้านบ้านสอง
อ่าฮอด คนที่สามแล้วเด้อนี่เด้อคนที่สามคนที่สาม
เอาแล้วเจ้าไปอยู่ไส
อืม
น้ำลูกสาวเนาะ ผู้ใดฟังเขาตอบ
ปะเฮา ไปเยี่ยมคนที่สาม สูงวัย หาเยี่ยมเพื่อน คนไข้ผู้ป่วย เขาเอิ้นว่าติด ติดเตียงแล้วก็ติดบ้านพร้อม นำโดยนายกเทศมนตรีเด้อค่ะเนี่ย ตำบลโอ้ย อันนั้นเหรอแล้วนั่งอยู่นั่นติ แล้วนั่งอยู่ข้างนอกฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านแล้วเด้อยาย ยายแล้วนั่งอยู่ข้างนอกพอดีพอดี <laughs> นั่งนำบ่ได้นั่งนำบ่ได้
หันหน้ามาพี่แม่หันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่ ยืนตรงประตูก็ได้ครับยืนตรงประตูก็ได้
ยืนตรงประตูก็ได้ ยืนตรงประตูก็ได้ อันนี้
มองกล้องนะครับ
คนที่สามคนที่สาม มาน้ำกันเบิด อันนี้คนที่สามอันนี้คนที่สาม <laughs> อันนี้คนที่สาม โครงการเยี่ยม
มีไฟรักในการเรียน ชอบการอ่านการเขียน มาเรียนมาเล่นมาลำ เทศบาลก็มาช่วยนำพาเต้นพารำสุขกายสบายใจ ทำตัวให้มีคุณค่า แก่ชราก็เป็นเพียงวัย แต่เรายังดูสดใส ทั้งกายและใจ จิตสังคม ใครๆเขาก็ชื่นชม มีเก้ากลมสนุกสนานเฮฮา เทศบาลทำดีคิดดีจัดโครงการนี้ด้วยความศรัทธา จังมีประโยชน์นักหนาคนแก่ชราต้องขอขอบคุณ ขอให้ท่านจงได้ผลบุญมาเพื่อหนุนให้แก่ใจ ฝากไปถึงยังน้องพี่ เรานี้รักไปตามวัย แต่รู้ความสามารถจำไว้นำออกมาใช้ให้ประโยชน์แก่สังคม เป็นป่าผู้หาความรู้คิดหาคิดถูกสั่งสอนอบรม เป็นตัวอย่างที่ดีเหมาะสมให้เขาชื่นช สุขใจเป็นใหญ่เอ่ย เราสูงวัยแรงใหญ่ ยังมีไฟรักในการเรียน ดังก็การอ่านการเขียนก็อยากมาเรียนมาเล่นมาลำ เทศบาลก็มาช่วยนำพาเต้นพาลำสุขใจสบายใจ
ที่จะนี่ที่
จี้จี้
อ่า
วัน